ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีและยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม อ่ะ เข้ามาอยู่กับงูเนาะครับเนาะ เป็นงูชนิดหนึ่ง บ่าวมีบ่ฮู้ว่างูอีหยัง นี่ บ่าวมีบ่ฮู้ว่างูอีหยังเด้อพี่น้องเด้อ นี่ บ่าวมีสิเอามาปล่อย บ่าวมีสิเอาปล่อย บ่ต้องถามครับว่าได้มาจากไส ได้มาจั่งใดเนาะครับเนาะ เอา บ่าวมีสิปล่อยเด้อครับเด้อ ตัว คันเป็นงูชนิดนี้ สำหรับไอ้นี่แล้วถือว่าตัวใหญ่เด้อครับนี่ คุณน่ะขี้ใส่ถุงบ่าวมี ถือว่าเป็นงูตัวใหญ่อยู่เด้อนี่ นี่ครับ เฮาสิมาปล่อยงูกันเนาะพี่น้องนะ เอ้า เว้าแบบบ่ตั๋วกันก็เป็นงูสิงนั่นละ บ่าวมีซื้อมาจากเขาเจ้า แล้วบ่าวมีสิเอามาปล่อยเนาะครับเนาะ นี่ บ่าวมีสิปล่อยเด้อครับเด้อ นี่ ตะเลโตน เอ้า เฮามาปล่อยอยู่ไสติพี่น้อง เฮามาปล่อยอยู่ดอนปู่ตาเด้อครับเด้อ นี่ปู่ช้างเฮา เฮามาปล่อยกันอยู่ดอนปู่ตาเลยทีเดียวเชียวละ แล้วก็ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ เอา เดี๋ยวบ่าวมีสิปล่อยเฮ็ดคลิปสั้นๆ ผู้ใดเอาบักเดี่ยวมาถวายพระ ถวายปู่ช้าง บักเดี่ยวพี่น้อง ก็ปิดออก เขาเจ้าเอาบักเดี่ยวมาถวายปู่ช้าง มันเป็นไปได้อยู่บ่นี่ <laughs> ปู่ช้างเนาะครับเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งบ่าวมีพาปล่อยพี่น้อง เลยตน ตามหลักเขาเจ้าก็สิเอาไม้บ่าวมีต้ม แล้วบ่าวมีบ่ต้ม บ่าวมีว่ามันเป็นตาได้ตนน่ะ มันบ่กัดบ่ได้เฮาเด้เดี๋ยวนี้ นี่ นี่ครับ นี่เนาะครับเนาะ อ่ะ ไป ปล่อยกัน ไปแล้ว บ่าวมีสิปล่อยเขาดอนปู่ตาเฮาเนาะครับเนาะ หากะสิหาตะหนูล่ะเด้อปู่ โอ้ย ถือว่าตัวใหญ่เด้นี่ นี่ คันงูชนิดนี้ถือว่าตัวใหญ่ คันเป็นสายพันธุ์นี่ เขาเอิ้น เขาเอิ้นว่า สิงตาโตบ่ เอา เบิ่งทันกะทันเด้อพี่น้องเด้อ เอา ไป ออกไป ออกไปสู่โลกภายนอก เอา ออกมา ออกมาแม่ล่ะ เอา เดี๋ยวมันก็เห็นทางไปเองพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องผม ไปแล้วพี่น้องผม ตัวใหญ่บ่ ถือว่าตัวใหญ่เด้อครับเด้อนี่ โอ้โห ถือว่าตัวใหญ่ครับ <laughs> ให้เล่นน้ำเนี้ยเห็นว่าก็ได้ให้เล่นน้ำเนี้ย นี่ละพ่อหนูอยู่แถวนี่แหละ ให้เล่นน้ำเนี้ย โอ้ออกมาพี่ออกมาพี่ ออกมาพี่ ผู้อ้าปากเลยพี่น้อง เป็นงูสิงเห่าเนาะครับเนาะ นะ ปล่อยบ่ต้องถามว่าบ้ามีได้มาจากไสเลยครับเด้อ บ่ต้องถามว่าบ้ามีได้มาจากไสแต่บ้ามีเต็มใจปล่อย ไปอยู่มองดีๆอย่าไอ้นี่ หัดแขนเด้ เพิ่นสิหัดแขนคันเพิ่นสิออกไป นี่ หัดแขนเฮาไว้ ก็บ่เป็นหยัง นี่เนาะครับเนาะ สิง อย่าไปแล้วว่ะให้พี่น้องเบิ่งนำกัน เอาเล่นน้ำข้าวเดี๋ยวนี้บ่ไปเองดิล่ะพี่น้องไปเขาดงเขาดอนเด้อ เดี๋ยวมือแรงมายิงหนูให้มันหมานหนูแน่ล่ะ ให้มันหมานหนูแน่ยินบ่ โอ้มุด เพิ่นมุดไอ้นี่พี่น้อง นี่ บิดเฮา บิดเฮาแล้ว บิดเฮาแล้ว ปล่อยเด้อครับเด้อคันผู้ใดพ้องูชนิดนี้อย่าเอามากินเด้อครับเด้อ ปล่อยซะครับ คันผู้ใดพ้องูชนิดนี้อย่าเอามากินปล่อย นี่นะครับเนาะเอาไปบาทนี่ ให้จริงจังแล้วละไป เอาไป เอาไป ปล่อยไหมเรา เอาพี่น้อง ไปเลยเด้อครับเด้อ โอ้ย งาม เป็นตัวงามๆ พี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว <sighs> รู้สึกสุขใจพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่า เฮ้ย จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้อง ผิดพลาดประการใด คำเว้าคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่เว้าไปบ่ามีขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ อ่ะ ไปเฮาก็ได้ โอ้ ขี้งูเป็นแนวนี้บ่ย นี่ขี้งู อ่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ